สวัสดีค่ะมาพบกับ มืกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ในตรงนี้เริ่มจากพลังงานของชาวราศีกันย์ก่อนค่ะไพ่ใบแรกนะคะ 8 ดาบ The Hanged Man The Moon ค่ะ Queen of Cups Temperance 7 ไม้ค่ะ The Tower 6 ถ้วย King of Swords ค่ะ และ Strength นะคะ ในตรงนี้ค่ะพลังงานของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนนี้คุณกับคนรักอาจจะมีปัญหากัน มีเรื่องให้โกรธ มีเรื่องให้นอย มีเรื่องให้กังวลใจค่ะ พลังงานของ 8 ดาบขึ้นมา สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ ความรักมันแบบ คุณรักเขาอย่างหมดอกหมดใจไปแล้วค่ะ คุณรักเขาแบบลุ่มหลงด้วยซ้ำ ในตรงนี้ค่ะ ไม่สามารถจะถอนตัวจากความสัมพันธ์ได้ เหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คุณเก็บมาคิดเก็บมาเครียดอะค่ะ บางทีบางครั้งอะคุณก็คิดที่จะอยาก move on ออกจากความสัมพันธ์นะ แต่ทำไม่ได้ค่ะในตรงนี้ เพราะว่าใจไม่เข้มแข็งพอ ยังไงแล้วใจยังรักยังผูกพันกับเขา เหมือนอยู่ในสถานะที่เป็นอยู่ณวันนี้ก็อึดอัดค่ะ มันเหมือน จะอยู่ต่อก็รู้สึกอึดอัด จะ move on ก็รู้สึกว่าทำใจไม่ได้ ใจไม่เข้มแข็งพอ เพราะว่ายังรักเขาอยู่ ตรงนี้ค่ะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อ่ะ คุณพยายามที่จะเก็บซ่อนความรู้สึก เก็บเรื่องราวที่ไม่สบายใจไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ เก็บมาคิด เก็บมาเครียดไว้กับตัวเองนะ บางครั้งบางทีค่ะ คุณไม่กล้าที่จะพูด คุณไม่กล้าที่จะเคลียร์กับเขา เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่ หรือว่ามันจะยิ่งมีปัญหามีประเด็นกัน คุณพยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ เพราะ Temperance ขึ้นมา ยังไงแล้วคุณต้องการที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันราบรื่นที่สุด Queen of Cup ค่ะ ในตรงนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองนะ เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยแหละ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ ในตรงนี้มันเลยทำให้ชาวราศีกันย์เลยต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องคอยยอมคอยปรับตัวเข้าหากัน เข้าหาเขานะคะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ7ไม้ขึ้นมา ในตรงนี้เขาอาจจะเป็นแบบด้วยความมีคนเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีความมั่นใจอ่ะ มองว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบเขา มีคนเข้ามาเตาะเขาอยู่บ่อยๆ ในตรงนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรค่ะ The Tower ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องที่จะทะเลาะกันเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาบานปลายนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดการกระทำขอให้ใช้เหตุผลในการคุยกันค่ะ หรืออะไรที่ ไม่ต้องปะทะอ่ะก็อะไรหยุดได้หยุดอะไรที่เงียบได้ก็เงียบอะค่ะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหามีประเด็นกันได้ง่ายมากค่ะในเดือนนี้ 6ถ้วยขึ้นมานะคะ King of Swords Strength ในตรงนี้ค่ะมองว่าเขาเป็นคนที่ยัง take care ดูแลคุณดีอยู่นะ6ถ้วยนะคะ ในตรงนี้คุณพยายามที่จะ take care ดูแลเขาพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดีอะค่ะ และเนื่องด้วยชาวราศีกันย์นะคะ เป็นคนที่ชอบดูแล take care คนรักอยู่แล้ว ในตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนคุณพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน smooth ที่สุดอะไม่อยากให้มันเกิดปัญหาไม่อยากให้เกิดประเด็นอะค่ะ King of Swords Strength เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เขาเป็นคนมีอีโก้คนหนึ่งเลยทีเดียว แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยึดมั่นถือมั่นนะในตรงนี้เป็นคนเนียบเฉียบค่ะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วมักจะทำอย่างนั้น มักจะทำตามที่พูดนะ เป็นคนพูดจริงทำจริงค่ะ ในตรงนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างตรงกันก็ได้นะ ในเรื่องด้วยของชาวราศีกันย์ ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกัน ในตรงนี้ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นก็อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ จากการที่อาจจะไม่ค่อยยอมกันหรือว่าการที่ ต่างคนต่างมีอีโก้ก็ได้นะคะ ในตรงนี้เป็นไปได้เลย เพราะว่าพลังงานขึ้นมาค่ะ Strength แต่ยังไงแล้วเขายังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะอยู่ข้างๆคุณนะ เพราะว่ายังไงแล้วเขามองว่าคุณเป็น safe zone ของเขา เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจอะค่ะ คุณแบบ ทำให้เขาไม่เครียดไม่กดดันมากอะเหมือนอะไรคุณก็ยอมให้เขาอะค่ะ ในตรงนี้เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่กับคุณเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้าง แต่ก็มองว่าชาวราศีกันย์ยังเอาอยู่อะยังสามารถที่จะประคับประคองยังสามารถที่จะ ไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าในเดือนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ไม้ The High Priestess Nine of Pentacles ค่ะ สี่เหรียญ Page of Wands The Magician Page of Pentacles Wheel of Fortune 5เหรียญค่ะ และ Queen of Pentacles โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาในเดือนนี้นะคะ พลังงานของเขาขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะ เป็นคนที่อาจจะเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่เขาทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก็เป็นไปได้ค่ะ และในตรงนี้นะคะ เขาก็มองว่าความรักครั้งนี้เขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณแบบยาวๆอ่ะเหมือนกับมองไปถึงเรื่องอนาคตมองไปถึงเรื่องการสร้างครอบครัวร่วมกันแต่ก็มีความ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเพราะเหมือนกับว่าคุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันบ่อยครั้งหรือว่าทัศนคติมุมมองที่ยังไม่ตรงกันต้องปรับต้องจูนกันนะคะในตรงนี้เขาก็มีความลังเลใจมีความแบบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะว่า จะไปต่อกับคุณได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะในตรงนี้แต่ถามว่ามีใจไหมมีใจรักไหมรักแล้วก็ค่อยๆรักคุณมากขึ้นทุกวันด้วยซ้ำเพราะว่า The Magician ขึ้นมา Page of Wands ขึ้นมาค่ะในตรงนี้เขาก็หลงเสน่ห์ตัวคุณเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งแล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดได้เป็นคนที่สามารถแบบ ทำงานเลี้ยงตัวเองได้ค่ะในตรงนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลยทีเดียว เขาเริ่มหึงเริ่มหวงเริ่มรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะในตรงนี้ความผูกพันที่ มีระหว่างคุณกับเขาอะค่อยๆรักค่อยๆรักคุณมากขึ้นทุกวันจาก1ไปถึง100ค่ะในตรงนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาแบบทุ่มเทความรักให้กับคุณตั้งแต่แรกนะเหมือนมาด้วยความชอบมาเพราะด้วยความถูกใจ แต่เหมือนพอคบๆไปแล้วค่ะรู้สึกดีรู้สึกรักมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะในตรงนี้ Page of Pentacles ค่ะ ยังไงเราก็ยังรักยังไงเราก็ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ Wheel of Fortune เข้ามาค่ะเหมือนกับว่าคู่ของคุณก็ต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปก่อนนะก่อนที่จะ Happy Ending หรือว่ารักลงตัวนะคะก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องของปัญหาเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่มีให้กัน เป็นเรื่องของการ take care ดูแลกันนะคะที่ในช่วงนี้อาจจะดูห่างๆกันไป ทำให้อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ยังไงแล้วยังรักยังผูกพันใจยังรักยังมั่นคงกันอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะคะในตรงนี้พลังงานของเขาในเดือนนี้ก็ยังไงแล้วก็ เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ค่ะยังไงแล้วพลังงานของเขาในเดือนนี้ก็คงยังเป็นพลังงานบวกอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องของเวลาที่ไม่มีให้กันอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างแต่มองว่า เขา รู้สึกว่าเขามั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วกับคุณนะคะยังไงแล้วยังรักยังผูกพันแล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมคะพลังงานของ The Fool ขึ้นมาค่ะ2เหรียญนะคะ King of Pentacles The Hermit ค่ะและ5ดาบในตรงนี้ค่ะเขาเป็นความผูกพันนะคะระหว่างคุณกับเขาเขาตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนกับว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจเขาเป็นตัวของตัวเองเขาไม่ต้องเก๊กฟอร์มอะไรมากค่ะเขารักนะ มันเหมือนกับว่าความรักอ่ะมันค่อยๆเกิดขึ้นนะคะมันไม่ใช่ว่ารักล้นใจตั้งแต่แรกมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพัฒนามาจากความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนตรงนี้ค่ะเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าความรักความผูกพันอ่ะเขามีให้กับคุณ เหมือนในตอนนี้เขามั่นใจแล้วค่ะว่าเขารักคุณแล้วก็ยังอยากที่จะมีคุณในความสัมพันธ์แต่ถามว่าเขาเป็นคนโรแมนติกเขาเป็นคนหวานแหววไหมไม่ใช่นะเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักอะค่ะเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักเรื่องความรักอะค่ะในตรงนี้ค่ะในระหว่างคุณกับเขามันเหมือนกับว่า ปัญหาประเด็นก็มีเรื่องที่ยังขัดอกขัดใจเรื่องที่ต้องจูนกันอะมันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าในตรงนี้มีความรักมีความผูกพันอยู่ค่ะ โอเคค่ะมาดูนะคะว่าพลังงานของไพ่ต้องการให้คู่ของคุณระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในตรงนี้ขึ้นมาเป็น7เหรียญค่ะ The Emperor นะคะ Page of Swords Justice และ 6 ดาบค่ะ พลังงานในตรงนี้ก็ระมัดระวังเรื่อง มันเหมือนกับเป็นเรื่องที่เขาเอาแต่ใจตัวเองนะ ถ้ามองในตรงนี้ค่ะ เพราะ The Emperor ขึ้นมา แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณก็เป็นคนที่เหมือนบางครั้งบางทีอะค่ะ คุณก็ ไม่ได้ยอมเหมือนกันอะเหมือนกับคุณกับเขาอะมีลักษณะนิสัยใกล้เคียงกัน ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการที่จะปะทะกัน เรื่องการที่จะหัวร้อนใส่กันที่จะเกิดขึ้นได้อะค่ะ ยังไงแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมั่นคงคุณชัดเจนกับเขาแหละ แต่พลังงานของ6ดาบขึ้นมา มองว่าปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในบางครั้งบางที ถ้าไม่ปรับตัวเข้าหากันนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาสะสมปัญหาเรื้อรัง จนทำให้ถึงขั้นที่จะ move on จากกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆ เป็นประเด็นกันเหมือนกับ ดื้อใส่กัน หัวร้อนใส่กัน ปะทะกันแบบบ่อยๆ จนบางครั้งบางทีทั้งตัวชาวราศีกันเองอะค่ะ หรือว่าคนรักนะ เหมือนกับหมดความอดทนนะคะ แล้วอาจจะ มีประเด็นที่จะได้ move on จากกันไปอะนะ เหมือนกับเรื่องปัญหาเรื่องทัศนคติเรื่องนิสัยที่ปรับกันไม่ได้อะค่ะ จนสุดท้ายต้องยอมถอยห่างกันไปอะค่ะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ก็พยายามปรับพยายามคุยกันมากๆค่ะ ใช้เหตุผลในการคุยกันนะ มองว่ายังไงเรายังไปได้ค่ะ เพราะชาวราศีกันเป็นคนมีเหตุผลอยู่แล้วนะคะ ในตรงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะมีแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ พลังงานของสองไม้ ระหว่างคุณกับเขามีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เพราะมองว่าอาจจะต้องหาเวลาหาโอกาส หรือ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่อะค่ะ Page of Cups นะคะ The Hierophant Nine of Wands Nine of Swords The Fool The World ค่ะ Queen of Wands The Tower และ The Moon โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่ามันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันนะ ในตรงนี้ค่ะ คุณกับเขาเหมือนความสัมพันธ์มันก็ได้พัฒนาไปได้อีก step หนึ่งแหละ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของเวลาเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนคุณกับเขาอะค่ะ อาจจะ อยู่ไกลกันแล้วมันทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ หรือว่าต้องหาโอกาสที่จะเจอกันนะคะ อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ไปรักต่างแดนก็ได้ค่ะ มีการติดต่อ contact กันทางโซเชียลเป็นหลัก ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ พลังงานในตรงนี้ค่ะ The Hierophant ขึ้นมา คุณกับเขาพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ การเจอกันครั้งนี้เหมือนกับว่า เบื้องบนกำหนดมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณกับเขาได้เจอกัน อีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่า คุณกับเขาค่ะทำบุญทำกรรมร่วมกันมาพบกันเจอกันครั้งนี้เพราะบุญทำกรรมแต่งค่ะ ความรักระหว่างคุณกับเขาจะราบรื่นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมผลบุญที่คุณทำร่วมกันมานะคะ Nine of Wands Nine of Swords ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขา energy ของเขายังอยู่ยังไม่หยุดยังไม่นิ่ง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแบบ concept ที่เหมือนกับออกแนวเจ้าชู้กรุ้มกริ่มก็เป็นไปได้นะคะในตรงเนี้ย แต่สำหรับคุณแล้วอ่ะคุณนิ่งคุณหยุดแล้วกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ The Sun เข้ามาค่ะ ในตรงนี้นะคะ The World เข้ามายังไงแล้วค่ะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆแบบ เคลียร์กันไปค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาดูใจกันไปอะค่ะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปอะค่ะ ในตรงนี้มีปัญหามีประเด็นอะไรกันได้รับการเคลียร์ใจเหมือนค่อยๆปรับกันไป แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ กลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ Queen of Wands คุณก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนใจนะความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจริงจัง คุณชัดเจน คุณเปิดเผย คุณไม่ได้อยากคบเขาแบบเล่นๆ ไม่อยากคบแบบแก้เหงาแก้เซ็งค่ะ อยากคบแบบมีอนาคตร่วมกันนะคะ ในตรงนี้ ยังไงแล้วคู่ของคุณนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้น เรื่องการทะเลาะกันนะคะ เพราะ The Tower เข้ามาแล้วตามมาด้วย The Moon นะ มันจะมีความเครียดความกดดันเหมือนกับว่า ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ อาจจะเหมือนไม่ค่อยได้เคลียร์ใจกัน ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ ในตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าอะไรที่ไม่เข้าใจกันต้องเคลียร์ใจกันต้องคุยกัน เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาสะสม เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นปัญหาลุกลามอะค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยว Mika จะขอเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่า ยังไงแล้วคุณกับเขา มีเกณฑ์มีทิศทางเรื่องการทะเลาะกันเป็นยังไงบ้างคะ จะได้ กลับมา return คืนดีกันหรือเปล่า เพราะว่า The Tower ขึ้นมาพร้อม The Moon ดูแล้วไม่สบายใจเท่าไหร่นะ ขอพลังงานของไพ่3ใบค่ะ Temperance นะคะ Eight of Wands และ Nine of Pentacles โอเคค่ะ ยังไงแล้วยังรักยังไงแล้วยังอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ยังกลับมาเคลียร์ใจ ยังกลับมาแบบเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่หมายว่าอาจจะมีเรื่องโกรธกันทะเลาะกัน ห่างกันไปโกรธกันไม่คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้กลับมาคุยกันใหม่ แล้วก็เหมือนกับTemperance ขึ้นมา ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้ต่อค่ะ Nine of Pentacles ยังมีใจให้กันยังรักยังผูกพันกันอยู่ ยังไม่ถึงขั้นที่จะ move on จากกันไปอะนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังกลับมาคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องราวที่จะ มีปัญหามีประเด็นกันหรือว่าจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ ในตรงนี้ก็ขอให้คุยกันด้วยเหตุผลมากๆอะค่ะทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถไปได้ต่ออย่างราบรื่นนะคะ ในตรงนี้ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีกันย์นะคะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ และกลับมาพบกับมืกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ